ผมเพื่อน FC อยากรู้ว่าเขาเดินเขายืนเรียงคิวซื้ออะไรนะคะ ขนมครก เจ๊แขก แหกปาก หอมหวานมันอร่อย ที่สุดในสามโลก เนี่ยนะคะเพื่อนๆ FC อะไรจะขนาดนั้นเพื่อนๆ ดูสิคะ ดูหน้าตานะคะ เวอร์มากเลยนะคะเพื่อน FC ต้องรับบัตรคิวด้วยนะเพื่อน เนี่ย ดูหน้าตานะคะ ขายยาวไปถึงนู่นเลยนะเพื่อน FC ว้าว เดี๋ยวมาอยู่ดูขนมครกมิติใหม่นะเพื่อน เดี๋ยวดูหน้าตานะคะ1 2 3 4 5 10 กว่าเตานะคะเพื่อนยาวเหยียดไปถึงโน่นคนเข้าคิวนะคะ เอาจับบัตรคิว แล้วดูนะ แอบถ่ายนะเพื่อนแอบถ่าย ดูนะคะ ตานะคะ น้องขายยังไงคะ เนาะ
5 คู่70
อะไรนะ
70 บาท
กล่องละ70 5 ลูก70 บาทนะคะเพื่อน เนี่ย มาตรฐานกล่อง70 บาทเลยนะเพื่อนๆเข้าคิวแถวยาวเป็น เลยนะ ว้าว แอดว่าแอดจะผ่านแล้วนะคะแต่แอดผ่านไปไม่ได้นะคะก็เลยต้องยืนดู เดี๋ยวค่อยดูหน้าตานะคะดูหน้าตาขนมครก เจ๊แขกแหกปาก ต้องจับคิวนะคะเพื่อน FC ว้าวนู่นน้องกำลังหยอดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะ ให้ดู ลูกค้าเลยค่ะ จะการันตีขนาดไหนดูลูกค้านะคะสี่ ว้าว เป็นความแปลกใหม่นะคะ ที่มหกรรม วันช้างไทยสุรินทร์นะคะ ที่ตลาด หยิบบัตรคิวกล่องละ70 บาท น้องทำไม่ทันเลยนะคะโน่นหน้าตา ว้าว เดี๋ยวเราดูน้องเปิดนะคะเพื่อน
ที่จะซื้อบัตรมาก่อน ขอบคุณ
หน้าตานะคะ เน้นๆเลยเนาะเพื่อน หน้าหนักๆ ไม่เคยเจอนะคะ เราเพิ่งเจอนะคะ น้องบอกว่ามี มันม่วง ฟักทองมะพร้าวนะคะเพื่อน กล่องละ70 บาท นี่คือหน้าตานะคะ สุกแล้วนะ เอาเปิดนะคะโทษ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  บึ้มมากนะคะเพื่อน เนี่ย การตักก็จะตักไปพร้อมเลยนะคะ ก็เลยจะน่าทานนะคะ เพื่อนใหญ่มาก เป็นขนมครกที่ลูกใหญ่มากนะคะ ก็วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesก็พาเพื่อนๆมาชมขนมครกนะคะของเจ๊แขก แหกปากขนมครกนะคะ ที่อร่อยที่สุดใน3โลกนะคะ3โลก นะเพื่อนก็ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจ ในคลิปนี้นะคะ ถ้าผู้ชมคลิปของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีLifeStylesของเรา ด้วยนะคะ แล้วเราจะพาไปชมเมนูใหม่ๆต่อๆไปนะคะเพื่อน FC สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ เวลาน้องแพ็คนะคะ